สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาลสามของคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูจะพา เด็กๆมาทำ ใบงานหรือในหนังสือที่คุณครูแจกให้ค่ะ หน้าแรกนะคะ ต้นไม้ให้คุณค่าค่ะคำสั่งเขาบอกว่าสนทนาจากภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกทับภาพที่เป็นประโยชน์ของต้นไม้ที่เคยพบเห็นค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้มีอะไรบ้างเอ่ยคุณครูสอนไปในคลิปแล้วนะคะอ่าประโยชน์ของต้นไม้ คือ มีรูป ป่าไม้ร่มรื่นค่ะ สัตว์ป่ามีจำนวนมากขึ้น มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์อ่าและเมื่อไม่มีป่าไม้จะทำให้เกิดภัยแล้ง เกิดน้ำท่วม แล้วก็สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัยและสูญพันธุ์ไปค่ะ คำสั่งเขาบอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพที่เป็นประโยชน์ของต้นไม้ ประโยชน์ของต้นไม้ก็จะได้แก่ ป่าไม้ร่มรื่นค่ะ ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไปสัตว์ป่ามากขึ้น ขีดเครื่องหมายถูกค่ะ และสุดท้ายคือแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ เมื่อเสร็จแล้ว เสร็จหน้านี้เราเปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ อ่า หน้าต่อไป เป็นหน้า เลขสามค่ะ นี่เด็กๆคะเห็นเลขสามไหมเอ่ยคำสั่งเขาบอกว่า สนทนาจากภาพต้นไม้ที่ทำให้เกิดผลกินได้ คัดคำตามรอยปะและจับคู่ต้นไม้ที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ ต้นแรกคือต้นมะพร้าวอ่าเขียนตามรอยปะเลยนะคะ เด็กๆเขียนไปพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ หรือใครทำเสร็จแล้วเอ่ย มะพร้าว ต่อไปต้นมะม่วงค่ะ เขียนตามรอยปะเช่นกันนะคะ มะม่วง รูปสุดท้ายคือต้นกล้วยค่ะ เมื่อเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ให้โยงภาพต้นไม้กับผลที่มีความสัมพันธ์กันค่ะ ต้นแรกของเราคือต้นมะพร้าว ลูกมะพร้าวเป็นยังไงเอ่ย อ่า ลูกมะพร้าวลูกนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว อ่า โยงมาเลยค่ะ จากต้นมาหาผลมัน มาหาลูกมะพร้าวต่อไปต้นมะม่วง ต้นไหนเอ่ย ต้นนี้นะคะ อ่า โยงมาเลยค่ะ และสุดท้ายต้นกล้วยไหน กล้วยเป็นยังไงเอ่ย เหลือสุดท้ายแล้วโยงจับคู่กันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไป หน้าต่อไปของเราคือเลขสี่ค่ะ อ่า เด็กๆเห็นรูปอะไรเอ่ย มีช้าง มี นก มีไส้เดือน แล้วก็มีกุ้งค่ะ แล้วก็มีอะไรนี่ มีต้นไม้ มีน้ำ แล้วก็มีดิน คำสั่งเขาบอกว่า สนทนาภาพสัตว์ที่อยู่อาศัย และวาดภาพสัตว์ลงในช่องว่าง ให้มีความสัมพันธ์กับที่อยู่อาศัยค่ะ และวาดภาพสัตว์อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ อ่า รูปแรกเลย ช้าง ช้างของเราอาศัยอยู่ไหนเอ่ย ช้าง ช้างอาศัยอยู่บนบก อ่าวาดช้างค่ะ ช้าง ช้างของครูอาจจะไม่สวยนะคะ ช้างของเด็กๆ เป็นยังไงเอ่ย อย่าลืมวาดมาอวดคุณครูนะคะ มีช้าง ใส่เล็บให้ช้างด้วยค่ะ ช้างก็ต้องมีหาง อ่า ต่อไปนก นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ นก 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 ก็มีปีก อ่า มีนก ต่อไปในน้ำ ในน้ำมีกุ้ง กุ้ง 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 โอ้โห กุ้งของคุณครูทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เด็กๆต้องวาดให้สวยกว่าคุณครูนะคะ อย่าลืมเอามาอวดคุณครูด้วยค่ะ กุ้งมีหนวด อ่า แล้วก็ในน้ำก็จะมีปลา คุณครูวาดปลาเพิ่มนะคะ อ๋อ ปลาของคุณครู อ่า ต่อไป เหลือรูปสุดท้าย ไส้เดือน ไส้เดือนอาศัยอยู่ในไหนเอ่ย อยู่ในดิน ไส้เดือนอาศัยอยู่ในดิน อ่า ถ้าเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันเลยค่ะ บนบก สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกก็จะมีช้าง มีนก สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำก็จะมีกุ้ง มีปลา แล้วก็อาศัยอยู่ในดินก็จะเป็นไส้เดือนนะคะ เมื่อเด็กๆทบทวนเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามค่ะ เสร็จหน้านี้แล้วนะคะ เรามาเปิดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ อ่า หน้าต่อไป หน้าต่อไปของเราจะเป็น เลขห้าอ่าเลขห้านะคะ หน้าที่ห้า กอไผ่ให้ประโยชน์ เขาบอกว่าสนทนาภาพและสังเกตภาพที่หนึ่ง และภาพที่สองแล้วกากบาททับภาพที่แตกต่างกันในภาพที่สองค่ะเรามาเปรียบเทียบกันว่าภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองแตกต่างกันตรงไหนบ้างแล้วกากบาทในภาพที่สองนะคะ อ่าภาพแรกเลย ดูตั้งแต่ต้นไผ่เลยค่ะต้นไผ่ต้นนี้ไม่มีอะไรแล้วมาดูตรงนี้ เอโอต้นไผ่ต้นนี้เจอมังคุดมาอยู่ต้นไผ่ได้ยังไงนะรูปแรกกับรูปสองไม่เหมือนกันให้เด็กๆกากบาททับ มังคุดที่โผล่มาในรูปที่สองค่ะต่อไปเลย อ่า ต่อมาอ้าวเห็นกระรอกในรูปที่สองแล้วเรามาเปรียบเทียบในรูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่หนึ่งมีกระรอกไหมคะเด็กๆคะถ้าไม่มีให้เด็กๆกากบาททับ กระรอกเลยอ่าต่อไปเด็กๆเห็นผู้หญิงไหมคะเด็กผู้หญิงมีเหมือนกันเลย แล้วต่อไปดูไปเรื่อยๆค่ะอันนี้มีใบไม้ อ่าเรามาดูใบไม้ข้างล่างมีหนึ่งใบข้างบนมีใบไม้สองใบมีหนึ่งใบมีสองใบอ่าข้างล่างมีหนึ่งใบกับก้อนหินอ่าไม่เหมือนกันแล้วกากบาททับก้อนหินค่ะ แล้วก็มองดูข้างล่างอ้าวไก่มาจากไหนเนี่ยไก่ในรูปที่สองมีและรูปแรกมีไหมคะไม่มีอ่ากากบาททับไก่ค่ะ อ่ามองขึ้นไปบนฟ้าอีกบนท้องฟ้ารูปข้างบนไม่มีอะไรแล้วมาดูบนท้องฟ้ารูปที่สองนี่อ้าวมีนกโผล่มา แล้วก็มีก้อนเมฆด้วยรูปแรกไม่มีก้อนเมฆ อ่าเสร็จแล้วมาดู บนที่นั่งค่ะ อ่าที่นั่งตรงนี้ หรือแคร่ไม้ แคร่ไม้มี ตะกร้ารูปแรกมีตะกร้ารูปที่สองไม่มีตะกร้าอากากบาทค่ะ แล้วก็มีต้นไผ่มีเหมือนกันเลยเด็กๆตรวจสอบความถูกต้องนะคะ มีอะไรที่ไม่เหมือนกันอีก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเมื่อทำเสร็จแล้ว คำสั่งมีอีกว่า สังเกตและนับจำนวนภาพที่ต่างกันในภาพที่สองแล้วเขียนจำนวนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อ่าเขาบอกว่าเขาถามว่าภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองมีจุดต่างกันกี่จุดให้เด็กๆนับ รูปกากบาทที่เรากาในรูปภาพที่สองนะคะอ่านับพร้อมกันค่ะนับช่วยคุณครูนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ดอ่าได้เจ็ดรอบแรกเรามาทวนอีกรอบนึงค่ะว่ามันจะได้ตรงกันไหมอ่านับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดอ่าได้เท่าเดิมก็เขียนเลขเจ็ดเซเว่นลงตรงนี้เลยลงในช่องเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งกับภาพที่สองต่างกันอยู่เจ็ดตำแหน่งค่ะอ่าแล้วเปิดมาเสร็จแล้วเปิดมาหน้าสุดท้ายของเรา อ่ะยังไม่สุดท้าย หน้าที่หกเห็นไหมคะ เห็นเลขหกไหมคะอ่า ต้นไม้มีคุณค่า สนทนาและร้องเพลงพร้อมทำท่าประกอบแล้วขีดถูกลงใน วงกลมและบอกประโยชน์ของต้นไม้ที่มีอยู่ในเนื้อเพลง เพลงต้นไม้มีคุณค่า นี่คือต้นไม้ ต้นไม้มีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา ต้นไม้มีประโยชน์อะไรบ้างเอ่ย ให้ร่มเงา เด็กๆคะในเพลงเมื่อกี้เขาบอกว่าต้นไม้ให้ร่มเงาไหมคะอ่าให้นะคะ กิ่งก้านช่วยให้ร่มเงาอ่าให้ร่มเงาคิดถูกค่ะ ต่อไปใช้สร้างบ้าน คน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรังอ่าถูกไหมเอ่ย ถูกให้ขีดถูกนะคะ และสุดท้ายให้ผลเป็นอาหาร ให้ผลเป็นอาหาร ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเราอ่าถูกต้องหมดเลยอ่าเด็กๆทำถูกเหมือนคุณครูไหมคะ เมื่อเสร็จแล้ว ให้เด็กเขาเขาบอกว่าวาดภาพประโยชน์ของต้นไม้จากเนื้อเพลงและระบายสีให้สวยงาม พร้อมบอกเหตุผลอ่าอันนี้คุณครูจะไม่ทำให้ดูนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำเองอ่าต้นไม้ให้ร่มเงาเด็กๆก็วาดร่มเงา ไว้สร้างบ้านเด็กๆก็สร้างบ้าน แล้วก็หรือจะให้เป็นอาหารเด็กๆก็วาดลงเลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้าย แทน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  หน้าที่เจ็ดของเราค่ะ เด็กๆเห็นเลขเจ็ดไหมคะ อ่าช่วยกันรักษาต้นไม้ อันนี้เด็กๆสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่ามันมีรูปอะไรบ้าง อ่าอันนี้คือรูป พั่วปวก พั่ว ไว้ขุดดินนะคะ ไว้สำหรับปลูกต้นไม้ อันนี้คือบัว บัวรดน้ำเราใช้ไว้รดต้นไม้นะคะอ่าเด็กๆคะเด็กๆเห็นเส้นปะไหมคะ เด็กๆต้องทำยังไงเอ่ย เขียนตามเส้นปะนะคะคำแรกอ่านว่าปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ คำที่สองคือ รดน้ำต้นไม้ค่ะ อ่าเมื่อเสร็จแล้วเรามาดูข้างล่างค่ะ ฟังคำถาม แล้ววาดรูปสัญลักษณ์หน้าข้อความ เป็นคำตอบให้ถูกต้องอ่ารูปสัญลักษณ์ของเราคือ พวกขุดดิน แล้วก็บัวรดน้ำนะคะ ต้นไม้เหี่ยวเฉา เราจะดูแลให้กลับมาสดชื่นได้อย่างไรคะเด็กๆขา ระหว่างพลั่วไว้ปลูกต้นไม้กับบัวไว้รดน้ำ ปิ้งปองอ่าต้นไม้เหี่ยวเฉาเราก็ต้อง รดน้ำนะคะ เด็กๆวาดรูปบัวรดน้ำลงไป เป็นคำตอบ บัวรดน้ำ เด็กๆวาดให้สวยๆนะคะ สวยกว่าคุณครูเลย คุณครูอาจจะวาดไม่สวย คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องวาดสวยกว่าคุณครูแน่นอนเลยค่ะ อ่ามีบัวรดน้ำแล้ว รูปที่สอง ป่าไม้ถูกทำลาย เราจะช่วยแก้ไข ให้มีต้นไม้ต้นใหม่ทดแทนได้อย่างไรเอ่ยเด็กๆขาต้นไม้ตายไปแล้วเราจะทำยังไงเอ่ยให้จะได้มีต้นไม้ใหม่มาทดแทน ติ๊กตอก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 ปิ้งปองอ่าเราต้องปลูกต้นไม้ค่ะ อุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้ของเราคือพลั่วขุดดินให้เด็กๆวาดรูป พลั่วขุดดินลงไปเลยนะคะ อ่าพลั่วไว้ขุดดินไว้ปลูกต้นไม้ของเราเลย เราจะมีต้นไม้มาทดแทน อ่าเมื่อเด็กๆวาดภาพเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ